สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการปรับ เพิ่มเงินตามขั้นบันไดของผู้สูงอายุ นะคะค่ะตามขั้นบันไดตามช่วง ขั้นบันไดของผู้สูงอายุค่ะก็ ขออนุญาตเอ่ยถึงกระทู้ถามของกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.นะคะค่ะมีกระทู้ท่านหนึ่งสอบถามค่ะก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเป็นกระทู้เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2566 ค่ะในรายละเอียดนะคะเงินผู้สูงอายุที่อายุเพิ่มขึ้นเป็น 70 ปี การเพิ่มเงินค่ะท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 6 พฤศจิกายน 2495 6 พฤศจิกายน 2495 จะได้รับเงิน เดือนละ 700 บาทเดือนไหนคะเป็นคำถามที่น่าสนใจ ค่ะก็ท้าความเดิมกันสักนิดหนึ่งในเรื่องของการ รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามช่วงอายุแบบขั้นบันได ช่วงอายุ 60-69 ปีรับเบี้ยยังชีพ 600 บาท ช่วงอายุ 70-79 ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 700 บาท ช่วงอายุ 80-89 ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 800 บาทและอายุ 90 ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 1,000 บาท นะคะการปรับเพิ่มขึ้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ค่ะจะไม่มีการปรับเพิ่มในระหว่างปีงบประมาณ จะไม่มีการปรับเพิ่มในระหว่างปีงบประมาณแต่อย่างใดจะปรับเพิ่มช่วงไหนปรับเพิ่มช่วงปีงบประมาณถัดไปนะคะค่ะมาดูน่าสนใจก็คือท่านบอกว่าท่านเกิด 6 พฤศจิกายน 2495 ถ้ามานับช่วงอายุแล้วท่านครบอายุ 70 ปี ค่ะ 70 ปีในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2565 เดือนพฤศจิกายน 2565 ค่ะ เป็นเดือนที่อยู่ในระหว่างปีงบประมาณ 2566 ปีงบประมาณ 2566 นะจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 เพราะฉะนั้นท่านที่สอบถามผ่านกระทู้ถามของกรมกิจการผู้สูงอายุว่า 700 บาทจะได้ในเดือนไหน เกิด 6 พฤศจิกายน 2495 ครบ 70 ปีในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2565 เป็นปีงบประมาณ 2566 เพราะฉะนั้นท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพค่ะจาก 600 เป็น 700 บาท ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2566 เป็นต้นไปนะจ๊ะ เดือนตุลาคม 2566 เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2567 ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมานะคะค่ะ ก็ผอ.น้อยคิดว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเผื่อท่านที่จะเข้ามารับชมรับฟังค่ะจะได้ประโยชน์จากส่วนนี้หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมนะจ๊ะค่ะก็ส่งวันเดือนปีเกิดมาว่าท่านอยู่ในช่วงที่จะปรับเพิ่มขึ้นเบี้ยยังชีพแล้วท่านจะได้รับ เบี้ยยังชีพที่จะปรับเพิ่มขึ้นในช่วงไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นปรับเพิ่มจาก600เป็น700บาทปรับจาก700บาทเป็น800บาทหรือจาก800บาทเป็น 1,000 บาทนะคะค่ะก็ส่งผ่านคอมเมนต์มาเลยค่ะทุกคำถามที่ผอ.น้อย รับมานะคะที่ท่านส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ